ของแท <benim> ้มื่อนี้พวกเขามาพบกับซองโอเคนไนและเติมดีดีไซเนอร์มื่อนี้อาหารคือลักของเขาก้อยปลาก้อยปลาอย่างไงน้ำแของอะก้อยปลาน้ำแของของแท้หามาต้องมาคมมันอาศัยเพื like. ่อว <colo> ่ามันเห็นให้มันคักก็เซฟเีมันดันคักก็ปลาน้ำแข็หนาวอีกเนาะชดประสบมังมังมวงนี่แม่มังมวงนี่แมนมาหนี่งมังมวงนี่แมนมาหนี่งเออมังมวงนี่ก็ใส่ ัดเซฟนายคร,รับจบมาจากรัสเซียแล้วฝีมือเพืเ่อนไม่ธรรมดามเพ่ขาให้กินทั้งนึงละคำนี้นี่เชื่อว่าพาย,ยุคารบิชอ่ะก็ได้น้ำร่องลงเขาเลยตกมุกไกด้ไหมไอ้เ okay. ดี๋ยวเขาพองเขาไปาาต่อไปอีพีต่อไปอะ่ะอันนี้เป็นหลักการสับขัดหมายที่บีบน้ำออกเลยนนมันมันเขป็นหลัากการที่ขัดมีเาขาเขาน้ำขาวเนาะอ๋อ เยอเขาขาดบางนาวแล้วนี่ไปทำบีบบางนาวซะก่อนเนาะบางนาวนี่ยถ้าสมมติปลาประมาณซักนี้นี่กิ้ง่าบางนาวประมาณจั่ามากนะเดี๋ยวโอ้ยเรือตัวนี้ทำสภาพดอกมักส้มกระเสียบาตมักมักบุษมกระเสนน้อยนะดีเ o โอเคในเขาปิดซองยูทูบลงเนาะหมดปิดปรับปรุงวะหรือว่าปิดตายเลยปิดตายวันขับไรมะขามกูเขินไรอันวะอันนี้โผงสุดเศรษฐลาย What the fuck <c oughs> น้ำหมดเข้ามาดิเซหลายเซฟหลด์อะไรแค่คือ <c oughs> คือสุดเด็ดของฮอนสุดเด็ดฮาม่นแม่อไอยองฮีมาจะเบิรงนแล้วหันกล้องเบิรงลุมพีปลาแดกเนาะเมันปลาแดกบ่แม่นว่าบูสุภาพไว้ใจได้ปลาหมักปลาหมักอ่ะขึ้นเนาะบ้านเพักเอิญปลาหมักบ้านพักเอิญปลาแดกสูตรไดในปลาแดกนะสุด,ด,ด,นะสดมาจากบริษัทโอเคไหนดีของโฮ ดี่งวโหวดี่งวโหวดี่ยโหตั้งยอดเดี่ยวโหดี่งวโหตั้งอยู่พื้นดินหลังคาตักแดดบอสกับกไปมุกซ้ำนี้เด้อตอนเฮากำลังมาทิมากินก้อยปลาของโอเกตไนคุณหัวกะโลนได้บวชสิกเมื่อกี้นี้พอ่นะ <laughs> อตายป่ะครบบุลลมละบุลลมละเอานั่นน่ะพ่อตายคือครับบุลลมละไอ้นายโอเกตไน นี่คือผลงานที่เพิ่นตัดหน้าออกมาแล้วเนาะด้านหน้ามันพิ่งกัดเยี่ยมไปปรุงเนาะอันนี้เขาเพิ่นมาไปกินแมลงมาไว้ตะดนใช่ไหมโอเคนายเฮ็ดเนาะนี่เป็นสูตรเลยประนี็มีปลาวเบอร์เฮาโอเคนายเบอร์เฮาโมมวนขนาดช่องยูทูบไปคัดเบิรงวิดีโอก็แล้วกับแบนช่องยูทูบไอ้นายด้วยนะครับสูตรเฮลค์เขาเนาะเพราะว่าไอ้นายชอบสูตรนงคัน นงคันในโมบายดิจ um ิทัลกับมีแต่เหี่ยวเคลื่อนละคั <What? S 1> นนี่สีแดงละปลาลับมวัวอะไรนะมีจะทำอะไรต้องน้อยแค่ข้าควค้าประมาณเท่าไหร่ก็อธิบายได้แม่มัวเนาะ มีลายเส้นลายเส้นเชฟลายสายเบิร์ดรสผมเราส่เบิร์ดรสครอครัวนี้ป้องกันจังไหนนอกไหนป้องกันข่ายคนครอครัวนี้ป้องกันนั่นบุให้มันมาตอมแม่นว่ากันความขาวได้แล้ววันี่ซีมเนาะบุล่มนะ i going ธรรมดาเราอยู่ในขกาขมก้อยปลาข้าพวกกินกันบพกแซบไปขมขมเอาบอบดังแม่หาอยู่ในเหน้ยนนี่ละในเหีนมแม่ฮาเขาบริยูทันแม่หาบริยุอธ์เอาแม่บริยุอดีมะกร่บริยุท่เ์ไร

ดนแม่สาวจอยเห็นปะแอโอเคโอเคอ่สละโอ้เดี๋ยวนเจอจะประทุเจอได้ไม่เดียวมาพีมาก่อนจะได้ไม่เท่าก่นจะได้ไม่เท่าดาเท่าก็เอิ้นเล่ตีบมไม่เท่า โอ้เอ้ายเจ้าบัวเฮายังสูอยู่เด้ออาสาคระเมารับรองได้รถก็มีขับรถบมีใช่ไนลุงเาออคนไพอละาคน่พอลไปลวเลินเเด้อโอเคโอเคไป้อม บริววบบบขิโมนะพ่อหวังว่าจะไปขื้อไปยกก็ไม่เอาเต็มลิ้นเขาคุ้ยว,ว่าละใส่น้อยเชบน้อยใส่ละเชบหลายใส่อ,อีกไอ้ตกกินไงตกกินไงนะจ้าพ่อถ้าสมมุติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกันตอนนี้ค่อยกำลังสร้างซองติก๊กต็อกใหม่เนาะซื้อว่าเติมดีเนาะทุกสีนะฮะ <c oughs> น้ำปลาใส่นะดีอยู่น้ำปลาเลยว่าน้ำตาน้ำปลา,าตราปลาบึก ปลาหมึกน,น,นี่างานเสร็จเรียบร้อยเป็นไรเซบเค็มมาจาังพอดีปะเม้นเลยมาฝีมือเบิร์ดไลทเบรเซฟสลายเบิดละ,ดละแก้ว มากแล้วเข้าไปดีแ oh ล้วบ <oh so ักหน้าจะของซองนี่นะมันซัวมาคอมเมนต์นะครับมันกิบมาคอมเมนต์ก็ให้บหมือนกิบคอมเมนต์คอมเมนต์ย่อวะกดแชร์ก็ให้ห้าร้อนี่อันนี้น่ะมันกินบุได้บุกโลวกกอนนะวกอนลวกแล้วมันกินได้แซ่บดีแซ่บดีป่อไอ้นายอันตัวนี้มันยู่น้ำเมีงไอ้เมียอ้เมียจะขนสนับสนุนโดยบริษัทลาวเซียงซีจำกัดผลิตและจำหน่ายแก๊ลเจีย 这是家里小